คู่จิ้นสายวายใช่ไหมคะ ก็มีพีพีบิวกิ้นใช่ไหมคะ แล้วก็มีไบรท์วินด้วย
อืม
ก็ปลื้มนะคะสองคู่นี้มากๆเลย แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ด้วยนะคะ
อ่ะความพีพีบิวกิ้นหน่อยที่เราเห็นที่เราแบบว่าเออ อะไรจิ้นจิ้นของเขาฟินฟินอะไรเงี้ยอแมนด้า
อะไรจิ้นๆของเขาเราเอาเอาจริงๆนะ
อ่า
เอ็ม วี ล่าสุดอะโอ้โหแบบว่ามีความแบบเคอะเขินแทนบิวกิ้นเลย
พีพีเนาะ
แบบอะไรจะขนาดนั้น แล้วก็ผลงานของเขาค่ะ
เออ
ก็เราเห็นตลอดเนอะรูปคงรูปคู่ก็ออกมาให้เห็นตลอด
ค่ะอ่าเรามองยังไงแบบว่าโลกปัจจุบันมันมันเปิดกว้างนะ แอล จี บี ที คิว หรืออะไรเงี้ยอแมนด้าค่ะ
ก็มองว่า ในสังคมเรามันสำหรับตัวด้าเองแล้วกันเนาะอ่ะไม่ไม่ไม่พูดแทนใครแต่สำหรับตัวด้าเองด้าก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะเราไม่เห็นมีที่แบบจะมันจะมีอะไร
อ่าค่ะ
abnormal หรือว่าไม่ปกติเลยเราก็เห็นเขาแบบเป็น คู่ที่รักกันดี ซึ่งก็อยากจะให้เพิ่มความหวานตรงนี้ตลอดไปนะคะ